แนวคิดในการออกแบบเรามี 2 part ก็คือ part ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ตัวพวงกุญแจมันเป็นรูปของสัตว์ทะเล 10 ชนิดที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว โดยที่เราจะมี tag ข้อมูลไว้ให้ข้างหลังว่านี่คือสัตว์อะไร แล้วก็ขยะพลาสติกมีผลกระทบต่อสัตว์ทะเลเหล่านี้ยังไง อีก part นึงก็คือทำของที่ระลึกที่สื่อถึงวัฒนธรรมภูเก็ตเนี่ยครับเป็นจังหวัดที่กินขนมจีนทั้งวันเลย ก็จะมีตะกร้าขยะขนมจีนเนี่ยเยอะมาก ก็เลยเหมือนกับว่าลองทำที่เปิดขวดอังกู อังกู คือขนมมงคลประจำจังหวัดภูเก็ตก็ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยตะกร้าขนมจีนสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก ผลกำไร 100%ที่เราได้เราจะคืนสู่ชุมชน ไปเป็นเรื่องของการจ้างแรงงาน เป็นเรื่องของการจัดการขยะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็ไปทำโปรเจกต์ช่วยเหลือ ร่วมกับโรงเรียนต่างๆ องค์กรต่างๆ อย่างเช่น Red Plastic คือโครงการแยกขวดช่วยหมอทำโครงการร่วมกับ EJF เป็นโครงการทะเลปลอดแหอวนเนี่ยครับเราจะมีเป้าหมายอย่างเดียวกันคือ เราไม่ได้พุ่งเป้าไปที่กำไรสูงสุด จริงๆเป้าหมายของเราคือ เราอยากจะปิดบริษัท เพราะว่าไม่มีขยะให้จัด